เป็นเวลากว่า 3 ปีแล้วกับโจทย์การปฏิรูปตำรวจ หลังคณะทำงานชุดนายมีชัยฤชุพันธ์ปรับแก้ร่างกฎหมายฉบับของพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์แล้ว 15 กันยายน 2563 ครม.ยังเห็นชอบให้สำนักงานตำรวจแห่งชาตินำไปปรับปรุงแก้ไขได้อีกครั้งจนถูกเรียกขานว่าเป็นร่างกฎหมายฉบับแปลงสารไปแล้ว โดยโจทย์หลักของการปฏิรูปตำรวจคือความเป็นธรรมในการแต่งตั้งโยกย้ายที่หวังจะขจัดปัญหาซื้อขายตำแหน่งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติการให้ความสำคัญกับงานและการเติบโตในสายสืบสวนสอบสวนหรือแม้แต่การร่วมงานกับอัยการเพื่อปิดช่องว่างการจับแพะและวิ่งเต้นคดีรวมถึงการถ่ายโอนภารกิจที่ไม่ใช่ภารกิจหลักของตำรวจแทบจะไม่มีให้เห็นในร่างพรบตำรวจแห่งชาติฉบับใหม่ที่เพิ่งผ่านมติครม. 19 มกราคมที่ผ่านมา และปฏิเสธไม่ได้ว่าการปฏิรูปตำรวจอาจเป็นผลสืบเนื่องจากเหตุตำรวจเข้าไปพัวพันผลประโยชน์จากบ่อนพนันแรงงานข้ามชาติจากสถานการณ์วิกฤตโควิด -19 ดังนั้นเมื่อหน้าต่างแห่งโอกาสเปิดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจึงเปิดเกมเดินหน้าการปฏิรูปตำรวจพร้อมตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบหาข้อเท็จจริงเพื่อหวังสร้างความเชื่อมั่นศรัทธาให้กับองค์กรตำรวจอีกครั้ง อดีตคณะกรรมการปฏิรูปตำรวจนายคำนูนสิทธิสมานออกมาชำแหละถึงเนื้อหาร่างพรบตำรวจแห่งชาติฉบับใหม่ไม่ตรงกับเป้าหมายการปฏิรูปประเทศตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ทั้งระบบคะแนนประจำตัวกฎเกณฑ์การย้ายข้ามสายงานและอาจทำให้เกิดปัญหากระทบโครงสร้างการโยกย้ายไม่เป็นธรรมและนำไปสู่การวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งได้
เรื่องการซื้อขายตำแหน่ง เรื่องตำแหน่งแต่ละตำแหน่งมีราคา เป็นสารวัตรต้อง กี่แสน เป็นผู้กำกับต้องล้านต้นๆ จะขึ้นรองผู้การ จะเป็นผู้การต้องเสียเงินเท่าไหร่เนี่ย ซึ่ง เมื่อ ตำแหน่งเนี่ย มันมีปัจจัยอื่นนอกจากความรู้ความสามารถเนี่ยมันก็แปลว่ามันมีต้นทุนที่นอกเหนือไปจาก ผลงานจริงๆ ก็มีต้นทุนอื่นและเป็นต้นทุนที่สูงเนี่ยมันจึงต้องมีการถอนทุน หรือบางทีเนี่ย ผู้ที่ได้ตำแหน่งเหล่านี้มาเนี่ยก็ไม่ได้ลงทุนเอง แต่มีผู้ปรารถนาดีลงทุนให้ นี่ก็คือเป็นที่มาของธุรกิจสีเทาต่างๆ
สำหรับสาระสำคัญของร่างพรบตำรวจแห่งชาติฉบับใหม่มีการปรับโครงสร้างเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของตำรวจโดยเฉพาะการกำหนดบทเฉพาะกาลเพื่อโอนภารกิจที่ไม่ใช่ภารกิจหลักของตำรวจอาทิตำรวจรถไฟตำรวจป่าไม้และตำรวจจราจรไปให้แก่ส่วนราชการหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับภารกิจโดยตรง พร้อมจัดระเบียบส่วนราชการทั้งกองบัญชาการตำรวจนครบาลและตำรวจภูธรภาค กองบังคับการตำรวจนครบาลและตำรวจภูธรจังหวัดและสถานีตำรวจ พร้อมแบ่งสายงานออกเป็น 5 กลุ่ม คือสายงานบริหาร งานอำนวยการและสนับสนุน งานสอบสวน งานป้องกันและปราบปราม และงานวิชาชีพเฉพาะ สำหรับคณะกรรมการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์กำหนดให้มีการตั้งกพคตร.โดยนายกรัฐมนตรีแต่งตั้ง และมีคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.เป็นฝ่ายนโยบายและยุทธศาสตร์ โดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน และเห็นชอบให้ตั้งกองทุนเพื่อการสืบสวนสอบสวน ป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดทางอาญา รวมถึงการพิจารณาอัตรากำลัง และเงินเดือนให้สอดคล้องกับความเป็นจริง ปัญญาทิวสังวานข่าวเจาะย่อโลก ThaiPBS รายงาน